ใช่มันตกในร่องอะนะ
เอาปูแล้วเอาเข้าวางไปก็ได้ลูกใส่ถุงแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะ
แบบว่า
อบอ้าว
ก็วางลงมาแบบนี้
คุณเหลนจะกลับกรุงเทพแล้ว
ได้ได้ได้
คนเยอะไหมลูกมช
เยอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะเหมือนที่มัน
เยอะว่ะ
อ๋อ
ใหญ่ด้วย
เออ
ค่ะ
ก็เป็นไรปะวะ
ไม่ต้องเอาใส่ลูกเอาวางเฉยๆได้ไหม เอาปูแล้วก็เอาวางบนกระสอบ
อืม ถ้างั้นถุงพวกไอของกินต้องมัดไว้ก่อนปะ
อืม
มีมดอยู่
ขึ้น เจ็บ
มาสินเสื้อผ้าเก่าๆเอามาให้น้องกายนะลูกนะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมดูให้
<laughs>
เออ
มาแล้วรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอเสื้อผ้ากะ
ใช่ครับเอามารอบหนึ่งแล้ว รอบอันหนึ่ง
<laughs> ไว้สวย
ขวาหน้าน่าได้อยู่กันขวาข้างๆ ก่อน
สีม่วงมันเสียท่ามันถ้าไปอยู่ทางกรุงเทพเขาจะไม่ค่อยออกดอก
อ๋อมันร้อนเหรอคะหรือว่า ถ้ากรุงเทพ
คงงั้นนะมั้ง
อย่าง
<laughs> มันน้ำอากาศด้วยลูก
อ๋อ
ก็ย่าดาเอาไปสิงห์บุรีอ่ะ
ออกดอกไหมคะ
เอากลับค่ะเอากลับมาเหมือนเดิมไม่เคยออกดอก
อ๋อ
เออแต่มันไม่หมดดีกว่า
<laughs>
เสียดาย
ว้ายข้าวหลาม ไหนโชว์ให้ย่าดูสิ <laughs> โอ้เป็น10กระบอกหลายกระบอก ย่าก็กินไปแล้วโอ้โหแน่น
ได้ก่อน
อร่อย
เออ
เดี๋ยว
เออใช่ พอปะของกูด้วย
โอ้โหของฝากจากเชียงใหม่มีแต่ข้าวหลาม <laughs>
เอาของลงระวังหมดนะไฟ
อืม
ได้หมดเลยหรือว่าฝั่งนู้นมันกว้างกว่าวะ
มันดูดี
เพราะว่ากูขยับไปนี่ว่ะ
อืม
ดูดีกว่า มาแรกๆ
ขยับไปวางได้แล้ว มีมดอยู่นะ
เอาลงอ่ะ
มีมดอยู่นะ
ออมสินย่าว่า
ยก
ถ้าจะมาเปิดคาแคร์ข้างนอกมันต้อง ถมเพิ่มเนาะ
อืม ผมบ่อใช่ไหมคะยะ
อืมใช่ครับ
ใช่ มันแคบไปหน่อยเนาะข้างหน้า
ตกใจยกก่อนแบบมึงออก
อืม
<laughs>
ได้ไหมเพื่อน
มันใหญ่อะ มอง
มันเป็นใบข้างล่างเหรอ
น้องไม่
ไม่ใช่ขึ้นมาด้านบนด้วย
ยกขึ้น
แดง
อ่ะเดี๋ยวละ
หมดแดงตัวใหญ่มาก
ใช่แต่ว่าปิดไว้หมดแล้วเพราะว่า
ได้อยู่นะ
บางเลยของพี่เล่น
นั่นน้องอะไรลูก
เบลค่ะ
เบล
เบล
อันนี้กายเหมือนกัน
กาย เบลกับกาย
ได้ปะ อืมประมาณนี้แหละ โอเค
ไปจริงๆแล้วค่ะอ๋อ
ค่ะลูก สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ไม่ลืมอะไรนะเนาะ กระเป๋าตังค์อ่ะ <laughs> โอเคลูก บ๊ายบาย ปึ๊บ ขับมือเดียว <laughs> ลืมโทรศัพท์เลยได้กล้วยไม้กลับไปด้วย <laughs> บ๊ายบาย กลับแล้วคุณเหลน ลืมโทรศัพท์เลยได้กล้วยไม้กลับไปด้วย ตอนแรกคิดไม่ทัน <laughs> สวัสดีค่ะ